ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับไปดูเหตุการณ์นี้ครับมันบีบหัวใจจริงๆเป็นเหตุการณ์ที่มีเด็กสามคนจมน้ำสูญหายในคลองอู่ตะเภาบริเวณสะพานท่าหาดเตยพื้นที่บ้านชายคลองเขตเทศบาลเมืองควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อสักช่วงประมาณบ่ายสามวันนี้นะครับข้อมูลเบื้องต้นที่เราลงพื้นที่ไปดูมานะครับทราบว่าเด็กที่จมน้ำสูญหายไปในคลองทั้งสามคนประกอบด้วยเด็กชายโอ๊ตอายุสิบสี่ปีเด็กหญิงตินอายุสิบสองปีและเด็กชายอเดฟอายุเจ็ดปีนะครับทั้งสามคนมาจากชุมชนหลังวัดเทพชุมนุมที่ตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่มาเล่นน้ำกันราว หกเจ็ด คนครับเมื่อช่วงบ่ายสองโมงวันนี้แล้วก็จมน้ำหายไปสามคนเท่าที่คุยกับน้องที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าทีแรกน้องตินกับน้องอเดฟลงไปตักน้ำในคลองเพื่อที่จะขึ้นมาเล่นบนฝั่งนะครับแต่ว่าน่าจะลงไปในจุดที่ลึกและก็ลื่นครับจึงถลายลงไปน้องโอ๊ตจึงกระโดดน้ำตามลงไปช่วยแต่ว่าจมหายไปอีกคนนะครับตอนนี้มีการประสานนักประดาน้ำมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเซียเซี่ยงตึ้งหาดใหญ่ไปดำน้ำค้นหาเด็กที่สูญหายทั้งสามคนแล้วนะครับแล้วก็ตอนที่พ่อแม่ของน้องทั้งสามคนไปที่เกิดเหตุนี่ถึงกับร่ำไห้เข่าทรุดเลยครับ แทบขาดใจจริงๆทุกคนต่างภาวนาขอให้น้องทั้งสามคนปลอดภัยนะครับ และหลังจากที่นักประดาน้ำมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเซียเซี่ยงตึ้งหาดใหญ่ดำน้ำค้นหาร่างของน้องๆทั้งสามคนผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วโมงทีแรกก็ยังหาไม่เจอนะครับกระทั่งพ่อแม่ของน้อง จุดธูปขอให้เจ้าที่เจ้าทางช่วยเปิดทางดลบันดาลให้เจอน้องๆและก็นำธูปไปปักที่ริมคลองปรากฏว่าผ่านไปห้านาทีทีมนักประดาน้ำก็พบร่างของน้องทั้งสามคนแล้วนะครับโดยจมอยู่บริเวณกลางคลองทั้งสามคน
อ๋อนี่น้องสาวนะ
เจ้าที่เจ้าทาง
เรียกเรียก
โดนบันดาลไอ้ถ้าว่าลูกหลานทำอะไรผิดก็ให้เปิดทางให้พาลูกพาหลานกลับบ้าน
อ๋อเรียกน้องกลับบ้าน ตบน้ำเรียกเลย
นาทีที่พ่อแม่เห็นร่างลูกนี่มันเกินจะบรรยายมันแทบจะตายตามกันไปเลยครับมันเป็นอะไรที่สุดๆแล้วจริงๆทีมงานตัวพ่อขอจบข่าวนี้ไว้แค่นี้นะครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องๆทั้งสามคนที่ต้องจากไปโดยไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว